โอเคผมอารัมวันนี้เราจะมาเล่นบอกคุดซึ่งผมส่งไก่ตันคั่วมา35บาท เฮีย ต้องส่ง เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกแบบ โยกสามไม่รู้ว่าจะดีหรือ มานะเดี๋ยวจะไปดูหมัดก่อนครับผม นี่จะมันเปิดมาเข้ารู้ค่าหัวฟังเจ้าสลักกันมืออุ้ย บัตรมังกร เกินไป หาขี้บวกเลย25โอ้โหฟ้าไปนี่เลย ดูของอัพอัพเรือนไม่กันนี้เฮีย มาดูของครับผมดาบคู่ ไอ้ตึงเกิน มีทูชิตาเอ็มมะเราคุม เอาฮันเตอร์เนี่ยง่ายดี คนมืดคนโอเปคนพระ โอ้ยก็ของโคตรดีทุกคน เชื่อ โคตรดี อันนี้ save ไว้ที่ไหน แล้วกูไม่ได้ save เลยอะ อุ้ยมาละ เผาอะไรนะ ไม่น่าใช่ จะกดเรือเป็นไงเรา เอาจริงตรงนี้มันยังไม่มี game hard เว้ย แต่มันไม่มี game hard แย่ๆเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเป็นเกาะกลางครับผม เชื่อไม่อยากคิดเลยสัตว์ไม่เจอดาบคู่จริงด้วยอันนี้มันอะไรปรุงพอตุนอันนี้อะไรนะ แทบไม่ได้ฟาร์ม ไม่ฟาร์มเยอะง่ายดี ดาบหัดอ่ะ ดาบคู่พร้อม จริง VP พร้อมได้มืดนี่คือตื่นมา skill เลยแหละ ดาร์กตื่นมา skill ด้วยนะ โอ้กระตุกนะอุ้ย ไปคุยกับปลามะม่วงแล้วพวก เงา ที่ตื่นหมดไหม เอ้ทุย ตื่นเฉยวะ อันนี้อะไรนะวัยรุ่นจะขอลงดัน ไปให้ไอ้สเกตไม่หมด หรือไม่หมดครับ ภาษาเชี่ยพวกมึง ไปแล้วดูทรงแบบมันจะแหลกครับผม บางทีหน้าจอก็ค้างเลยมันเป็นบั๊กของเกม เชี่ยหายแล้วคนโทรมา วางสายเชี่ยเดี๋ยว ยังแป๊บนึงแม่มาชิบหายละ
อ๋อจะ